ผมว่าแม่งจริงนะเรื่องอคติอ่ะถ้าคนมันมีอคติกับเราอะนะพูดอะไรไปมันก็ไร้ประโยชน์อะนะเออเช่นอะเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างเช่น อย่างถ้า แถวบ้านผมเนี่ยคนเขาหาว่าผมบ้า หาว่าสติไม่ดีถูกปะ ซึ่งในความเป็นจริงอ่ะผมอาจจะสติดีเต็มร้อยก็ได้จริงๆไม่ได้ทำอะไรเลยอาจจะเป็นแบบการใส่ร้าย หรือว่าอคติอะไรสักอย่าง ซึ่งมันก็จริงว่าล่ะ ผมพูดผิดคำหนึ่งผมยังไม่ได้พูดสักคำผมพูดแค่สองคำมันก็เป็นไอ้บ้าไอ้โง่ไอ้เออไอ้ปัญญาอ่อนแต่บางทีลูกหลานพวกมึงอะนะเออทำตัวปัญญาอ่อนถ่ายคงถ่ายคลิปพูดจาอะไรปัญญาอ่อนแต่นั่นมันลูกรักของพวกมึงให้พูดจาปัญญาอ่อนยังไงสุดท้ายมันก็โหสวยจังเก่งจังฉลาดจังถูกปะส่วนไอ้กูเนี่ยต่อให้พูดดีพูดฉลาดแค่ไหนก็เป็นไอ้โง่ไอ้บ้าไอ้เอ๋ออยู่ดี พวกท่านคิดว่ายังไงถูกไหมครับ ถ้า คนมีอคติกับเราเราจะดีแค่ไหนมันก็ว่าเราเหี้ยอยู่ดีอ่ะเออ